สวัสดีค่ะ ไดอารี่อุมารินนะคะแทมแทม วันนี้มาแปลกนะคะ วันนี้ปกติจะ เปิดเพลงให้ทุกคนฟังแต่เช้านะคะนะคะ จะมา เน้น ตัวรูดตัวเจาะไม่ไม่ใช่เน้นหรอกค่ะ ก็จะให้ปกตินะคะ ปกติจะเปิดเพลงให้ทุกคนฟังแต่นี้มาแอดว่างแอดก็เลยมานั่งคุยกับทุกคนนะคะ อ่า เมื่อวานหุ้นนะคะ เมื่อวานหุ้นแอดให้วิ่งรูด สามกับเก้าไปนะคะแอดให้วิ่งรูดสามกับเก้าไป ใครได้ก็ ยินดีด้วยนะคะ ถ้าใครรูดสามกับเก้าเข้าทุกหุ้นเลยนะคะ วันนี้ก็ มาดูกันเลยดีกว่าว่าแอดจะให้ตัวไหนบ้างนะคะ โอเค แอดได้แล้วนะคะ หุ้นมัดรวม ประจำวันวันนี้นะคะ วันที่ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ มาดูนะคะ เดี๋ยวแอดหาอะไรนั่นดีกว่าเนาะ มันสั้นอะ เอาไอ้หมีภูนี่ก่อน <laughs> มีหมีภูตัวช่วยนะคะ เอามันมาตั้งให้ดีกว่า อ้าวหุ้นมัดรวมวันนี้นะคะ แอดให้เด่นหนึ่ง สอง เก้า ห้า หก สี่นะคะ วิ่งรูดห้ากับหกนะคะ อ่า ตัวจอก็มีห้าหนึ่ง เก้าสาม หกสอง เก้าศูนย์ สี่ศูนย์ หกเจ็ด กันนะคะ กันแปดเก้า สามสี่ ห้าหกนะคะ แล้วก็จะมีเบิ้ล ศูนย์ศูนย์ สี่สี่ สองสอง ห้าห้า นะคะ แอดให้นะ แอด แอดเน้นนะคะ แอดเน้นวิ่งรูดนะคะ วิ่งรูดนะ แล้วทุกคนจะจับในตารางก็ได้นะคะ จะออกบ่อย บางครั้งแอดก็ จับตัวเจาะไม่ถูก วิ่งรูดเองนะคะ เพราะว่าเมื่อวานแอดให้ แอดให้สาม สามกับเก้าเนาะ แอดให้สามกับเก้า แต่เข้าทุกหุ้นอยู่นะคะ ได้เนาะ เอาทวนนะคะ ทวน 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 หุ้น วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ แอดให้ หนึ่ง สอง เก้า ห้า หก สี่ นะคะ ตัวเด่น แล้วก็วิ่งรูด ห้า กับ หก นะคะ วิ่งรูด ห้า กับ หก เจาะ ห้า หนึ่ง เก้า สาม หก สอง เก้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก เจ็ด นะคะ กัน แปด เก้า สาม สี่ ห้า หก นะคะ ทุกคน เบิ้ล ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ สอง สอง ห้า ห้า จ้ะ โอเค เน้นวิ่งรูดนะคะ ห้า กับ หก หรือจะจับ ในตารางก็ได้นะคะ จับเล่นก็ได้ค่ะ ได้ไหมเอ่ย <laughs> มาแบบใหม่ค่ะทุกคนมาแบบใหม่ กลัวทุกคนเบื่อ กลัวทุกคนแบบ แอดหายหน้า วันนี้หยุดก็เลยสามารถมาทำคลิปให้ทุกคนได้นะคะ โอเคนะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆ ทั้งหวยทั้งหุ้นทั้งฮานอย ทั้งดาวโจนส์นะคะ ทุกรอบทุกหุ้นเลยค่ะ วันนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ